สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากหลังจากที่พวกเราเอ่อแวะพักรับประทานอาหารตอนเที่ยง ลองชิมอาหารทะเลเสร็จแล้ว ที่พลาดไม่ได้ก็คือต้องมาเล่นน้ำทะเลที่ศรีลังกา อันนี้ก็จะเป็นหาดหาดที่อยู่ใกล้ๆเอ่อตัวเมือง Yala นะคะ ซึ่งพวกเราก็มาถึงนี่ก็ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าหาดทรายขาวมาก แต่ว่าที่น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือว่าลมแล้วก็คลื่นแรงมาก คราวนี้พวกเราก็ทาชิกับพวกเราก็มาเล่นร่วมๆกับชาวพื้นเมืองท้องถิ่น เราจะไม่เจอนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อคนท้องถิ่นที่นี่ ซึ่งก็จะเป็นน้องๆหนูๆของชาวศรีลังกาเอง เขาน่าบ้านเขาน่าจะอยู่บริเวณใกล้ๆกัน เพราะว่าตรงเอ่อถัดขึ้นไปอีกนิดนึงก็เราก็จะเห็นชาวบ้าน ชาวบ้านปลูกบ้านอาศัยอยู่ใกล้ๆนะคะ บริเวณนี้ มาดูน้ำทะเลที่ศรีลังกาช่างใสแล้วก็ หาดทรายก็ดูสวยดีนะคะ แต่ว่าคือที่น่ากลัวก็คือคลื่นแรงมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่ว่ายน้ำไม่เก่งก็ให้เล่นอยู่บนบกไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเอ่อถึงว่ายน้ำเก่ง แต่ว่าถ้าคลื่นแรงซัดนี่สามารถซัดเราจมหายไปกับน้ำทะเลได้ พวกเราก็เลย ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะคะ พวกเราก็เลยอยู่แถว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 โขดหินไว้ก่อนนะคะ เมือง Yala นี่ก็จะเป็นเมืองเอ่อที่เป็นชายฝั่งทะเลนะคะ แล้วก็อากาศที่นี่ก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่แต่ว่าลมแรงเหมือนกัน ผู้คนส่วนใหญ่ก็ชอบมาเล่นน้ำทะเลหาปลานะคะ ก็จะมีพวกอาหารทะเลแล้วก็ พวกปลาทั้งหลายแหล่เยอะมากนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยา แต่ร้านที่พวกเราไปกินนั้นก็ไม่ไม่ค่อยย่อมเยาเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นบุฟเฟ่ต์จานนั้น น้องหนูๆที่เล่นน้ำที่นี่ก็สนุกสนานมากเลยนะคะ เขาน่าจะมาเล่นอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นรถจอดอยู่ตรงริมหาด ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นชาวบ้านบริเวณที่รายล้อม ตรงนี้ตรงจุดนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ที่ห่างจากพวกเราเล่น ซึ่งเขาจะกั้นโดยกั้นพนังสูงขึ้นไปนิดนึง เพราะว่าบริเวณนี้คือคลื่นแรงมากสุดๆ คลื่นทะเลตรงนี้นี่คือ แรงแล้วก็สูงทีเดียวนะคะ แต่ก็จะมีประโยชน์เวลาคนที่ชอบเล่นเซิร์ฟนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ใครที่ชอบเล่นก็จะชอบคลื่นแบบนี้มาก แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะไม่มีใครมาเล่นน้ำทะเลเลยนะคะ ทำให้แบบน้ำใสมาก ส่วนนี่เป็นอีกฝั่งที่พวกเราเล่นน้ำทะเลนะคะ ก็จะมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งของเป็นชาวศรีลังกา เขาก็เล่นเซิร์ฟแบบสนุกสนานมาก คือมีความเชี่ยวชาญมาก พวกเราก็นั่งดูเขาก็เพลินตาดี ตอนนี้พวกเราก็หลังจากสนุกสนานนะคะ พวกเราก็เริ่มเข้าที่พักนะคะ ที่เมือง Yala ที่พักก็อากาศ location สถานที่ดีมาก ที่พักที่เรามาพักคืนนี้นะคะ ก็ราคาย่อมเยาประมาณ พันสองร้อย มาตรฐานก็ standard โรงแรมที่พักทั่วไปนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าดีทีเดียว ซึ่งก็จะเป็นที่พักใหม่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ หก ปีนะคะ แล้วก็เจ้าของนี่ก็ยังเป็นเด็กหนุ่มใหม่ไฟแรงของชาวเป็นชาวศรีลังกาเอง เขาก็อันนี้เขาก็เตรียมอาหารเช้าให้พวกเรานะคะ ตรงนี้ตรง rooftop ตรงนี้ก็จะเป็น breakfast เพิ่งพึ่งพวกเราก็จะสามารถมองเห็นความเขียวชอุ่มของศรีลังกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมือง Yala ซึ่งอากาศนี่ก็ไม่ไม่ได้เหมือนแคนดี้เอลล่าเลยนะคะ อากาศนี้จะออกไปทางร้อนเพราะว่ามีทะเล แล้วก็เจ้าของก็จะเข้าครัวเตรียมอาหารเองเลย มาดูว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพวกข้าวแดง มีขนมปัง แล้วก็มีพวกผลไม้แตงโม แล้วก็มีอาหารศรีลังกา original ที่ทำจาก coconut เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย